สวัสดีครับผมร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์นะครับผมอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมอยู่ถนนเส้น ลำปลายมาศนางรองนะครับผมใครที่มาจากปักธงชัยมาจากโคราชก็มาถึงสี่แยกไปรษณีย์แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายมาประมาณ1 กิโลอยู่ขวามือครับผมเลยโรงแรมมาแล้วก็ถ้ามาจากทางสุรินทร์ก็เลี้ยวขวาครับสี่แยกไปรษณีย์เลี้ยวขวาครับผม บริการส่งก็มี
รับซื้อแลกเทิร์น
รับซื้อแลกเปลี่ยนครับผม
เนาะมือหนึ่งมือสอง
รับซื้อ มือหนึ่งมือสองใครที่อยากได้มือหนึ่งก็มาเอามือสองมาเปลี่ยนก็ได้
ครับผมเบอร์โทรศัพท์
ครับผม
Facebook หน่อยครับ
เบอร์โทรศัพท์ 0862561322 ครับผม
Facebook ล่ะครับ
Facebook Mix Music Light and Sound ครับผม Mix Music Light and Sound แล้วก็เพจก็
อ๋อ
Mix Music บุรีรัมย์ครับผม
ที่จะเข้ามารับชม กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยู่ร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์อำเภอนางรองนะครับ เอาเสียงกลางมาฝากครับพี่น้องนะฮะก็จะเป็นกลาง ตัวนี้มันไม่มีตะแกรงอ่ะพี่น้องนะครับแต่ว่ามันเป็น งาน CNC นะครับผมนี่นะ ใช้งานครั้งเดียวครับผมสวยมากครับผมเนี่ยครับผม จะเป็น PS นะครับผม PS 12นะครับผมก็หาเพจใส่ หาเบ้าใส่ใช้งานได้เลยนะครับย้ำว่าเป็นงาน CNC นะครับ สภาพสวยมากครับพี่น้องนี่ใครหาตะแกรงใส่เองได้ครับผมใบละ700ครับตัวนี้ สวยมากครับพี่น้องใบละ700นี่เนี่ยครับ ด้านหลัง เจ๋วๆเลยครับผม เนี่ย700นะครับผมต่อใบนะครับมีทั้งหมด2ใบตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้มีใครเล่นไหมครับพี่น้องนะฮะเอาไปทำอะไรได้บ้างนี่ เนี่ยครับผมเป็นทรงนี้ครับผมมือสองสภาพเหมือนมือหนึ่งเลยครับผมตะแกรงปั๊มนะครับแต่ตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มตัดนะครับผม ตัวนี้จะเป็น15นิ้วใบเดียวครับพี่น้องนะฮะ ไม่มีแหลมนะ นะฮะทำมาแปลกๆนะครับผมใบละพันครับตัวนี้ สภาพเหมือนได้มือหนึ่งเลยครับผมตัวนี้สวยมากแต่ไม่มีแหลมเสียดายมากนะครับไม่ใส่แหลม นะตู้เปล่านะครับนี่นะฮะสวยมากครับผมนี่งาน ถลอกนิดเดียวเองครับผมเป็นของ PMS นะครับผมของปามี่นะครับผมงานตัด CNC นะครับตัวนี้ สวยจริงๆครับผมนี่ อันนี้ใบละพันนะครับมีทั้งหมด6ใบนะครับผม นะมีฟิลเตอร์ใส่ให้เรียบร้อยนี่ครับผม อันนี้ใบละ1,300จะเป็น ตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้1,300นะครับส่วนตัวนี้ก็ ใบละพันนะครับแต่ย้ำนะว่าเป็นตู้เปล่าไม่มีแหลมนะครับผมนะฮะก็จะใส่แค่ดอก15นิ้ว นะครับผมพี่น้องก็เอาไปทำอะไรได้ก็ จัดเลยครับมีทั้งหมด6ใบนะครับผมนะใบละ 1,000 บาทนะครับเป็นมอนิเตอร์ได้เด้อพี่น้องนี่ครับผม สวยจริงๆครับผมตัวนี้แจ๋วเลย นะนี่ครับ อันนี้ใบละ700ครับผม ใบละ700เหมือนได้มือหนึ่งเลยครับพี่น้องสภาพ หาตะแกรงตัดมาใส่แล้วก็พับเอาครับผมแจ๋วเลยครับนี่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยครับผม อายุ นี่นะครับผมเจาะเบ้าเจาะอะไรรอเรียบร้อยหมดเลยครับผมงานตัด CNC ครับผม ลงสีสียังไม่มีถลอกเลยมีแค่รอยที่ ยิงในส่วนของ เนี่ยครับผม เรียกอะไรอะรูน็อตเฉยๆ
800
อันนี้800มีกี่ใบ
ใบเดียวใบเดียว
<laughs> ทำไมมันชอบมีใบเดียวจังเลยอันนี้800มือหนึ่งมือสองนี่
มือหนึ่ง
มือหนึ่ง โละให้เลย นะครับอันนี้มีใบเดียวมือหนึ่งนะครับผมอันนี้800 บาทนะครับผมโอ้นะฮะ เจ๋วเลยครับร้านอาจารย์เบนนี่มีแต่ราคาเสพดากจริงๆเลยครับผม
นี่แผ่นดินไหว12 นิ้วใบละพันพร้อมดอก
12 นิ้ว
แผ่นดินไหว
ใบละพัน
ใบละพันพร้อมดอก
มีดอกด้วย
มีดอกด้วย
อันนี้ใบละพันมีกี่ใบ
ครับดอก อบอ้อม มีใบเดียว
มีใบเดียวอีก <laughs> นะทำไมวันนี้มีแต่ใบเดียวจังเลยนะครับแผ่นดินไหว12 นิ้วดอกอบอ้อมพันเดียวครับพี่น้องนะฮะตัวนี้700 บาทตัวนี้800อันนี้มือหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สภาพมือสองมาหลอกขายมือหนึ่งหรือมือหนึ่งหลอกขายมือสองใช่ไหม
ครับ
เหมือนมือหนึ่งแล้วมาขายมือสองเลยอันนี้ใบละพันนะครับเป็นตู้เปล่า15 นิ้ว นะฮะไม่มีเหลมนะครับสนใจตัวไหนเบอร์โทรศัพท์ Facebook ลงให้เรียบร้อยแล้วเด้อนะครับผมเยอะแผ่นดินไหว12 นิ้ว <laughs> นะ
เจวิน
งานสวยด้วยนะเนี่ยงานตัด CNC ด้วยนะนี่
ของเจ้านี้เคยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> นะครับผมแจ๋วเลยครับผมใบละพันเด้อพี่น้องพร้อมดอก